สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโชคชัยรถแห่เข้ากราบ “แม่ยาย” ในวันแม่แห่งชาติตื้นตันใจได้เป็นลูกเขยจากกรณีก่อนหน้านี้บอลเชิญยิ้มโชครถแห่ประกาศไม่รับงานคู่กันจนต้องออกมาเคลียร์ใจกันกลางรายการโหนกระแสตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นั้นโดยหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าโชครถแห่นั้นมีอายุเพียง 22 ปีในขณะที่ภรรยาอย่างนัทมีอายุ 31 ปีเรียกได้ว่าอายุห่างกันถึง 9 ปีเลยทีเดียวและต้องบอกว่าล่าสุดโชครถแห่นั้นได้เข้ากราบ “แม่ยาย” เนื่องในวันแม่แห่งชาติก่อนประกาศตื้นตันใจได้เป็นลูกเขยโดยภรรยานัทได้โพสต์ระบุข้อความว่าเบื้องหลังทุกความสำเร็จขอบคุณนะแม่ที่เป็นทุกอย่างให้ลูกจริงๆผ่านทุกเรื่องแย่ๆเพราะแม่เลยรู้ไหมขณะที่โชครถแห่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าสุขสันต์วันแม่ลูกดีใจมากที่เป็นลูกเขยของแม่และก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มใสให้ลูกทั้งสองแบบนี้ไปนานๆนะครับรักนะครับคุณแม่
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์
ขอบคุณครับ